ไงฉันซาบรีนาและฉันอายุ 17 แม่กับฉันอยู่ด้วยกันในหมู่บ้านพอเพียงเล็กๆ ที่นั่นไม่มีไฟฟ้าหรือว่าอินเทอร์เน็ต คนในหมู่บ้านไม่ยุ่งกับโลกภายนอกเลยค่ะ เราเย็บเสื้อผ้าใส่เองแล้วก็กินแต่ของที่ปลูกเองเท่านั้น ไม่มีฟาสต์ฟู้ดนึกภาพออกไหม ติดตามช่องไดอารี่ส่วนตัวนะคะ ถ้าอยากจะกินพิซซ่าฉ่ำๆสักชิ้น <laughs> แม่ชอบอยู่แบบนั้น แต่ฉันสงสัยว่าแม่ปิดบังอะไรจากฉัน เดือนละครั้ง ฉันจะถือตะกร้าที่สานเอง เก็บเบอร์รี่จนเต็มแล้วไปไหนก็ไม่รู้ ฉันพยายามแอบตามท่านไปเพื่อไขปริศนา แต่ความพยายามจะหลบๆซ่อนๆก็ล่ม ทุกคนในหมู่บ้านดูมีความสุข แต่ฉันรู้สึกไม่เข้าพวก ฉันเกิดมาพร้อมกับสีผมไม่ปกติ แต่แม่ให้ฉันใส่หมวกซ่อนมันเอาไว้เสมอ ทุกคนในชุมชนเราสวมเสื้อผ้าสีเทา ฉันเบื่อมากเลยค่ะ ฉันใช้กลีบดอกไม้มาย้อมสีผ้า แล้วก็ตัดชุดแสนสวยใส่เอง แน่นอนฉันเคยใส่แต่ตอนที่อยู่คนเดียว พวกผู้เฒ่าคงจะโกรธแน่ถ้าเห็นฉันใส่ชุดแบบนี้ คุณคงสงสัยว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในที่แปลกๆแบบนี้ตั้งแต่แรก เอาจริงๆนะ ฉันจำไม่ได้ ความทรงจำวัยเด็กของฉันมีแต่เรื่องชีวิตในหมู่บ้าน แต่ก็ตามที่เกิดบ่อยๆ เรื่องเล็กๆ มักก่อให้เกิดเหตุการณ์น่าสนใจเป็นชุด วันหนึ่งฉันเห็นนักท่องเที่ยวมาตั้งแคมป์ริมแม่น้ำ พวกเขาโตกว่าฉัน2-3 ปีแล้วก็ดูสนุกกันด้วย และที่สำคัญที่สุด พวกเขาดูดีมาก คุณควรเห็นว่าเสื้อผ้าและผมของพวกเขาสีสดใสขนาดไหน เห็นสาวแปลกๆ คนนั้นมา สวมชุดอะไรของเขานั่นน่ะ เฮ้ยยายเพี้ยน นี่อยู่ในยุคไหนกันล่ะเนี่ย คีฟอย่าหยาบคายใส่เขา นี่เธอมานี่สิ พอรู้ตัวอีกที ฉันก็เดินไปหาคนพวกนั้นแล้ว แต่แล้วจู่ๆแม่ก็จับแขนฉันเอาไว้ ซาบรีน่าลูกไปไม่ได้นะ เรื่องของคนพวกนั้นทำให้ฉันนอนไม่หลับ ฉันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกพวกเขา ดวงเทียนสะกดจิตฉัน และความทรงจำในวัยเด็กก็แล่นเข้ามา เด็กน่ารักคนนั้นคือฉันเอง แม่กับฉันเคยอยู่ในบ้านที่มีน้ำพุและสวนน้อยอยู่ข้างๆ พวกเราไม่ลำบากเลย ปัญหาก็คือแม่ฉันคิดลบสุดๆ แบบเกินไปมาก การ์ตูนพวกนี้มันโลกสวยเกินไป จำแม่ไว้ซาบรีนาโลกนี้มันโหดร้าย และไม่มีที่ให้มีความสุขหรอก แม่ไม่เคยจะเล่นกับฉัน และทำเหมือนฉันเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุดในชีวิต จนวันหนึ่งคุณยายก็มาหาเราถึงบ้านเลย แม่จะย้ายมาอยู่กับลูกเพื่อช่วยเลี้ยงซาบรีนาลูกมันไร้ประโยชน์และเห็นอยู่ว่าต้องให้ช่วยนะ เย้ คุณยายจะมาอยู่ด้วย ใครก็ได้ฆ่าฉันทีเถอะ คุณยายเอ็นดูฉัน แต่ทำเย็นชาใส่แม่ มีจุดหนึ่งทำให้ฉันรู้สึกเหมือนแข่งกับแม่เพื่อแย่งความรักจากยายเลย ซาบรีนาได้ความสวยมาจากลูกเลย เราควรจะไปเอเจนซี่นางแบบกัน เธอจะได้เริ่มเข้าวงการ หา นี่แก่แล้วตาบอดหรือไง ซาบรีนาสวยตรงไหนกัน เธอทั้งประหม่าแล้วก็ซุ่มซ่ามแน่นอนว่าได้ยินแบบนั้นแล้วก็เจ็บ และนั่นเพิ่งเริ่มเท่านั้น ภายหลังในเย็นนั้นแม่ย่องเข้ามาหาฉันพร้อมกรรไกรและตัดผมฉันซะน่าเกลียด เยี่ยมไม่มีเอเจนซี่นางแบบที่ไหนจะต้องการลูกอีกแล้วล่ะ ผมทรงใหม่ทำให้ฉันเหมือนไม้กวาดแตกปลาย คุณยายแทบจะใจวายพอเห็นฉันในเช้าวันถัดมาทำอะไรลงไปนะฉันจะพาซาบรีนาไป casting เป็นอะไรไปผมหลานเก๋จะตาย แม่รู้แล้วว่าลูกจะทำอะไร แต่สักวันเธอซาบรีนาจะรู้ความจริง ลูกซ่อนเธอจากทุกคนไว้ไม่ได้หรอกนะ อ๋อเหรอแม่ ขอบคุณที่แนะนำนะคะ ทั้งสองคนทะเลาะกันจนฟ้ามืด ในที่สุดฉันก็ไปนอนและพอฉันตื่นขึ้นมาก็พบว่าแม่อุ้มฉันขึ้นรถ เราจะไปที่ไหนกันคะ ที่ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ไงลูก เราก็เลยมาอยู่ในหมู่บ้านพอเพียงกัน ความทรงจำเหล่านั้นทำให้ฉันโกรธมาก แม่มีสิทธิ์อะไรมาพรากชีวิตปกติไปจากฉันเนี่ย ในตอนเช้า ฉันปล่อยผมแล้วก็สวมชุดสีสันสดใสไปกินมื้อเช้า ใส่อะไรของลูกนะปิดผมเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวพวกคนแก่เห็นแล้วจะไล่เราออกไปอ่ะ ดีเลยค่ะอยากจะไปจะแย่ ทำไมทำตัวแบบนี้ล่ะ หนูอยากจะกลับไปใช้ชีวิตปกติ กลับไปก็ไม่มีความสุขหรอกนะ ทำอย่างกับอยู่ที่นี่จะมีความสุข แม่คะ บอกมาตรงๆเถอะทำไมตอนเด็กถึงเกลียดหนูนักล่ะ เดี๋ยวเอาสบู่ล้างปากซะหรอก อย่าพูดอะไรแบบนี้อีกนะ แม่รักลูกเสมอแหละ ไม่จริงเลย แม่ทำเหมือนหนูเป็นขี้ดินน่ะ แม่ไม่ยอมอธิบายอะไรเลย แล้วก็ลงโทษที่ฉันดื้อ ปอกมันฝรั่งให้เสร็จก่อนมืด และอย่าถอดหมวกอีกนะ โทษค่ะแม่ แต่จากนี้ไปหนูจะใช้ชีวิตตามใจตัวเองแล้วล่ะ ฉันหนีออกจากหมู่บ้าน แล้วไปที่ที่เจอกับนักท่องเที่ยวพวกนั้น พวกเขาเก็บเต็นท์แล้วและกำลังจะกลับกัน รอเดี๋ยว อ๋ออย่าเพี้ยนกลับมาแล้ว ขอร้องล่ะ พาฉันไปส่งในเมืองที แล้วเราจะได้อะไรอ่ะ ฉันไม่มีเงินหรอก แต่ว่าฉันล้างรถให้ได้นะ แค่นั้นไม่พอหรอกนะ นายอย่าทำตัวงี้สิ เราควรจะช่วยเธอ เธอชื่ออะไรอะซาบรีนาฉันเคลตัน และนี่เพื่อนๆฉัน มาเลยซาบรีนาทำไมแต่งตัวแบบนั้นล่ะ ตอนฉันเด็กๆ แม่กับฉันย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านพอเพียงน่ะ แต่ตอนนี้ฉันอยากจะกลับไปหายาย โหเจ๋งมากเลย ฉันเคยเขียนการบ้านเรื่องชุมชนแบบนั้นอยู่ หลังจากนั้นพวกเขาก็เล่าเรื่องตัวเองให้ฟัง พวกเขาเป็นนักเรียนวิทยาลัยศิลปะ แทนที่จะอยู่ในวิทยาเขต พวกเขาก็เช่าบ้านอยู่ด้วยกัน ไม่นานเราก็มาถึงเมือง เคลตันไปส่งเพื่อนแล้วก็คุยกับฉัน ให้พาไปที่ไหนดีซาบรีนา ฉันย้ายบ้านไปตอนเด็กมากและจำที่อยู่ไม่ได้แล้ว แต่ฉันจำได้ว่ามีน้ำตกพร้อมกับรูปปั้นโลมาอยู่หน้าบ้านน่ะ แล้วก็มีพุ่มกุหลาบสวยๆบานอยู่ตรงหน้าต่างด้วย นึกไม่ออกเลยฮะ พยายามหาดูกันเถอะ เราขับรถไปรอบเมืองจนฟ้ามืด แต่ก็ไม่เจอบ้านสมัยเด็กฉันเลย ขอบคุณมากๆเลยนะเคลตัน แต่ฉันไม่อยากรบกวนน่ะ จอดรถตรงนี้เถอะ ฉันจะนอนบนม้านั่ง และหาคุณยายต่อตอนเช้า นี่ล้อเล่นเหรอ ฉันจะปล่อยเธอตอนลำบากได้ยังไงล่ะ คืนนี้เธอมาค้างบ้านเรา อย่าคิดจะเถียงกับฉันเชียวล่ะ ฉันไม่รู้อันไหนปลอดภัยกว่า นอนข้างถนนหรือว่าในบ้านที่มีแต่คนแปลกหน้า แต่ว่าเมืองตอนกลางคืนก็ดูอันตรายแหละ และเคลตันก็ยิ้มเป็นมิตรด้วย ฉันก็เลยไปกับเขา พอถึงบ้านเคลตัน เพื่อนเขาก็กินมื้อค่ำกันอยู่ เล่นวิดีโอเกมกับเตรียมตัวก่อนสอบกัน บ้านพวกเขาชวนให้ฉันนึกถึงที่หมู่บ้าน ทั้งสองที่ทุกคนต่างต้องแบ่งปันกัน แต่บรรยากาศในบ้านพักนักศึกษามันต่างไปเลยละค่ะ ทุกคนกำลังสนุกกัน ทุกคนจำซาบรีนาได้มาเธอไม่มีที่ไป และเดี๋ยวนอนในห้องนั่งเล่นนะ เธอหิวมากเราจะกินมื้อค่ำพอดี เดี๋ยวให้ยืมชุดสวยๆนะ เฮ้ย เราจะเปลี่ยนลูกเป็ดขี้เหร่ให้เป็นหงส์งามอย่างนั้นเหรอ อย่าถือสาคริสเลยนะ เขาไม่ใช่คนแย่อะไร แต่บางทีก็แค่หยาบคายบ้าง พวกเขาต่างมีเอกลักษณ์แล้วก็เท่ต่างแนวกันออกไป ฉันดีใจมากเลยละค่ะ การอยู่ในบ้านนั้นคงสุดยอดแน่เลย ฉันชอบมากเลยค่ะ สาวคนหนึ่งให้เสื้อผ้าใส่ หลังทุกคนกลับเข้าห้องตัวเอง ก็เหลือแค่เคลตันกับฉันในห้องนั่งเล่น ฉันว่าเธอต้องมีแผนสำรองแล้วล่ะ เพื่อหาคุณยายไม่เจอ ไปหาตำรวจได้นะ ไม่ล่ะ เขาคงจะส่งฉันไปบ้านเด็กกำพร้า ก็จริงล่ะ ค้น Google กัน Google คือ ฉันรู้จัก Google เคยใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ ฉันไม่ได้เกิดในหมู่บ้าน เคลตันถามว่าแม่ฉันชื่ออะไร แล้วก็ค้น Google ดู คิดสิเราช็อกขนาดไหนตอนรู้ว่าก่อนฉันเกิดมาแม่เคยเป็นนางแบบดังมาก่อน มันบอกว่าท่านต้องลาวงการเพราะว่าตั้งครรภ์น่ะ เพราะอย่างนี้เองแม่ก็เลยไม่ชอบฉัน ฉันทำลายชีวิตของท่านเหรอเนี่ย ดีจ้าที่รัก ฉันเอาพายมาให้เย็นนั่นใครเนี่ย อย่าเพิ่งโกรธนะ ฉันก็แค่ช่วยเธอตามหาคุณยายซาบรีนานี่แฟนฉันบริดเจตเธอเป็นนักเรียนเหมือนกันน่ะแต่อยู่กับพ่อแม่ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ เคลตันเหมือนพี่ชายฉันน่ะ เธอเอาตะกร้านี่มาจากไหนอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้สิ ทุกเดือนจะมีคนเอาตะกร้าใส่เบอร์รี่มาวางไว้หน้าบ้าน คงมีคนมาแอบปิ๊งฉันแน่เลย ต้องเป็นแม่ฉันแน่ ที่หมู่บ้านพอเพียงเราสานตะกร้าแบบนี้น่ะ ชักน่าสงสัยแล้วสิ พรุ่งนี้ไปหาแม่เธอแล้วถามกันว่าทำทำไมแม่ฉันหัวดื้อจะตาย แต่ว่าก็ลองดูก็ได้ ในตอนเช้าเราสามคนไปที่หมู่บ้านพอเพียง แต่แผนเราก็เปลี่ยนกลางคัน ตอนที่ฉันเห็นบ้านสมัยเด็ก เคลตันหยุดรถก่อน โชคดีที่คุณยายยังอยู่บ้านเดิมแล้วก็จำฉันได้ทันที ซาบรีนาดูหลานสิ คนสวยของยาย เรากอดกันนานเลย แล้วฉันก็เล่าให้ยายฟังว่าฉันกับแม่อยู่ในหมู่บ้านพอเพียงหลังเราออกไป ยายพยายามหาหลานแล้วแต่ตำรวจไม่ช่วย ตามกฎหมายแล้วแม่หลานมีสิทธิ์พาหนูไปเน่ะ ซาบรีนาเธอกับยายต้องคุยกันเยอะเลย เดี๋ยวเรากลับก่อน ไว้ไปหมู่บ้านกันวันอื่นนะ ได้เลยไว้เจอกันนะ จริงไหมคะที่แม่เคยเป็นนางแบบดัง เฮ้ยใช่จ้ะหลานรัก อาชีพของเธอต้องจบลงเมื่อเธอหลงรักพ่อหลาน เขาไม่เหมาะกับเธอ ยายพยายามโน้มน้าวให้เลิกกับเขาแล้ว แต่เธอไม่ฟังยาย แล้วความสัมพันธ์ของเราก็ไม่เหมือนเดิม แม่หลานตั้งท้องพ่อหลานก็หนีไป งั้นแม่หนูก็เลิกเป็นนางแบบเพื่อเลี้ยงหนูเหรอ ใช่แล้วล่ะ แต่เธอมีอาการซึมเศร้าหลังคลอด แทนที่จะรักษาตัวเธอกลับหนีไปหมู่บ้านพอเพียงน่ะ ไม่ใช่งั้นเลยแม่ นี่ยืนฟังอยู่นานแค่ไหนเนี่ย ก็นานจนได้ยินแม่โกหกหน้าด้านๆกะแล้วว่าต้องเจอลูกที่นี่ซาบรีนาเรากลับกันเถอะ ไม่หนูอยากอยู่กับคุณยาย ลูกแม่ยายไม่สมควรให้ไว้ใจนะยายแค่ต้องการเงินแม่ยายพาแม่ไปเอเจนซี่นางแบบตั้งแต่เด็กและพอแม่โตมาก็ห้ามแม่แต่งงานหรือมีลูกจะได้ไม่เสียงานยายถึงกับไล่พ่อของลูกไปแต่ตอนนั้นแม่ท้องแล้วสุดท้ายก็ต้องเลิกทำงานอยู่ดีพอยายเกาะแม่กินไม่ได้แล้วก็ไม่ช่วยแม่เลี้ยงลูกเลยแต่ว่ายายก็โผล่มาทันทีที่รู้ว่าลูกสวยและใช้งานลูกได้แม่พาลูกไปหมู่บ้านพอเพียงเพื่อไม่ให้เจอแบบแม่แม่คะหนูรู้ว่าตอนนั้นหนูยังเด็กเกินจะคุยด้วยได้แต่พอหนูโตแล้วก็น่าจะบอกกันสิแม่ขอโทษนะลูกแต่แม่ไม่กล้าพอยายของลูกเคยให้แม่ทำเรื่องเลวร้ายมาขอล่ะกลับบ้านกันเถอะไม่หนูอยากอยู่ที่นี่ ถ้างั้นลูกคงคิดได้ว่าโลกมันโหดร้ายแค่ไหนถ้าได้ลองพลาดเองก่อน แม่กลับไปอย่างผิดหวังฉันช็อกมากจนลืมถามแม่เลยว่าทำไมเอาตะกร้าใส่เบอร์รี่ไปให้บริดเจตแต่การอยู่กับคุณยายมันก็ดีนะซาบรีน่ายายว่าเราควรชดเชยเวลาที่เสียไปนะว้าวหนูควรไปเรียนแล้วก็ต่อวิทยาลัยเหมือนเพื่อนใหม่หนูใช่ไหมดีกว่านั้นอีกยายจะส่งหนูไปเอเจนซี่นางแบบเอาจริงๆนะหนูอยากจะลองเป็นดีไซเนอร์มากกว่าหนูชอบทำชุดสวยๆตอนอยู่หมู่บ้าน อันนั้นก็ทำแล้วได้กำไรนะมีการประกวดที่หลานไปร่วมได้เงินรางวัลดีนะเอาค่ะ2-3 วันต่อมาเคลตันกับบริดเจตก็แวะมาพร้อมไปหมู่บ้านของเธอหรือยังขอโทษนะฉันยุ่งมากฉันเตรียมประกวดออกแบบชุดอยู่ฉันอยากจะเข้าวิทยาลัยพวกเธอน่ะเดี๋ยวเราไปเชียร์นะ ท้องไส้ฉันปั่นป่วนสุดๆก่อนประกวดผู้เข้าร่วมจะต้องทำชุดต่อหน้ากรรมการและผู้ชมที่มาดูแต่แรงเชียร์ของเพื่อนๆก็มอบความกล้าให้ฉันคิดว่าตัวเองชนะแน่จนเห็นแม่มาแข่งด้วยแม่มาทำอะไรที่นี่แม่มาดูลูกแล้วรู้เรื่องการประกวดให้มากขึ้นซาบรีนายายเขาก็แค่หลอกใช้ลูกเชื่อแม่นะถ้าวันนี้ลูกชนะยายจะเกาะติดลูกเป็นปลิงเลยและสั่งให้ทำเงินให้เธอเยอะขึ้นแม่คะอย่าเวอร์นะการเป็นดีไซเนอร์คือฝันของหนูนะงั้นมาพนันกันถ้าลูกชนะแม่จะไปแต่ถ้าแม่ชนะลูกต้องกลับมากับแม่นะได้เลยค่ะนาทีต่อมาเราก็ได้สัญญาณและทุกคนก็เริ่มลงมือฉันมั่นใจในความสามารถแต่ว่าแม่ฉันก็ไม่ใช่เล่นท่านเชี่ยวชาญด้านแฟชั่นและก็เป็นช่างตัดเย็บมือทองพอเห็นงานเนี้ยบๆของแม่ฉันก็รู้ว่าแม่คือคู่แข่งเบอร์หนึ่งความฝันฉันอยู่บนเส้นได้ฉันพยายามเต็มที่และชนะด้วยค่ะยินดีด้วยนะซาบรีนาเธอเหมือนมือโปรเลยฉันละประทับใจสุดๆนี่คือพ่อแม่บุญธรรมฉันเองพวกท่านมาเชียร์เธอด้วยนะดีค่ะยินดีที่ได้พบพูดถึงพ่อแม่ฉันต้องไปคุยกับแม่ก่อนนะ ลูกชนะใสสะอาดแม่จะรักษาคำพูดและไปจากชีวิตลูกสัญญามาก็เพราะว่าลูกจะระวังว่าจะเชื่อใจใครได้ค่ะแม่ก่อนแม่ไปบอกความลับอีกอย่างทีทำไมถึงเอาตะกร้าใส่เบอร์รี่ไปให้บริเจตล่ะคะ พวกลูกรู้จักกันเหรอก็จำที่บอกว่าคุณยายให้แม่ทำเรื่องเลวร้ายได้ไหมบริเจตเป็นพี่สาวของลูกนะจ๊ะยายบังคับแม่ให้ทิ้งเธอและเดินทางในสายนางแบบต่อแม่เสียใจเรื่องนี้มาตลอดชีวิตเลยแม่เปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่แม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตบริเจตขอละแม่ขอร้องอย่าบอกเธอนะ ฉันรู้สึกสงสารแม่จนเกือบร้องไห้ไปด้วย และฉันก็จับมือแม่พาท่านไปหาเพื่อน แม่คะ พวกเขาเรียนด้วยกันค่ะ เราแบ่งปันทุกข์สุข แล้วก็คอยช่วยเหลือกันในตอนที่ลำบาก ตราบใดที่มีเพื่อนแบบนี้ โลกนี้ก็ไม่แย่ซะทั้งหมด มีแต่ความเป็นไปได้ หนูอยู่ได้ไหมคะ ได้สิจ้าซาบรีนายายจะดูแลหลานเองนะ อย่ามาแตะ ยายมันเลว และหนูจะไม่หาเงินให้ยายหรอก ความยุติธรรมบังเกิดสักที ลูกควรจะอยู่นี่และเดินตามความฝัน แม่กลับหมู่บ้านไป ท่านชอบที่นั่นค่ะ ฉันย้ายไปอยู่กับเพื่อนใหม่และเริ่มเตรียมเข้าวิทยาลัยโดยมีทุกคนช่วย ฉันพยายามหาพ่อตัวเองด้วย ไง ฉันสงสัยมาสักพักแล้ว เธอได้ถามแม่หรือยังว่าทำไมชอบเอาตะกร้ามาวางหน้าบ้านฉันน่ะ คือว่า โถเอ้ย คิดว่าฉันควรจะบอกบริเจตไหมว่าเราเป็นพี่น้องกัน หรือว่าควรจะรักษาสัญญากับแม่แล้วเงียบเอาไว้ดี อยากจะได้คำแนะนำจริงๆนะคะ